โอ้ตามข้างหลังเต็มเลย
โอ้โห
เดียวกันนะเดียวกันเลย
ตามก่อนนะ
เอาอันใจตอนถ่ายน้องผู้หญิงนี่อ่ะน้องฟอนอ่ะ
ตั้งใจหน่อยตา
พี่เก่งกล้องนี้นะครับ เดี๋ยวเอาคู่ หนึ่งสองสาม เอาเปิดตัวกันนิดนึงพี่เก่ง ครับหนึ่งสองสาม ขอลองแอคอีกครั้งนิดนึงตัวตกก็ได้ครับ เปิดตัวกันนิดนึงโอเคหนึ่งสองสาม นะครับหนึ่งสองสาม พี่หนุ่มครับ แห่
ถ่ายรูปคู่
เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องเขาคู่กันใช่ไหม โอเค ระดับระดับความมันในเรื่องนี้กูก็ไม่ถูก โอเคก็มีตากันนะ โอเคขอคู่กล้องนี้นิดนึงครับ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม นะครับหนึ่งสองสาม
อุ้ยตั้งใจทำงาน
หนึ่งสองสาม โอเคคู่นี้ครับ
อะไรพี่แกมาหนึ่ง เออ
อ๋อยังยังแป๊บนึงแป๊บนึง รอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราพี่เราพี่เมย์ชาร์จแบตแป๊บนึง
พี่เฟิร์น
ออกไป ไปข้างหลังเลยอ่ะ อย่าแล้วเรา อ่าค่ะ อยู่บ้านใช่ไหมขอโทษครับลืมตา
วิว
กลับฮะ เอาสามคนไปก่อนสามคนสามคน
ผู้หญิงอยู่กลางไหม
ผู้หญิงอยู่ตรงกลางไหมลูก
คนแย่งกันแย่งกันหรอ
เธออยากให้เห็น
โทษโทษมันละลาย
แต่ไฟ
เออทางนี้ลงมาตรงแกง
มาฉากนี้มาฉากกำแพงมาฉากกำแพง มีอะไรแล้วเหรอ
เขาจะเอา เอาเล่นๆกัน
เอายิ้มด้วย
เจอสองคนเหรอ
อ่ะผู้ชายสองคนถ่ายให้หน่อย
กอดกันไหมกอดกันไหมกอดกัน ไม่มีจุดแล้วป่ะ
เปลี่ยนคู่จิ้นไงลูก
อีกแล้วเหรอ
อุ้ยอุ้ยถ่ายให้ด้วยนะผู้ชายสองคน
จิ้นกับแต่ผู้ชายเนี่ยนะ
พึ่งแต่ไนกี้ไป
อยู่ด้วยกัน
ก็มีค่ะ
ขอมองตากันลูกนึงนะ
อุ้ย เนี่ยแหละ
นี่ส่วนตัวปะเนี่ย
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
สร้างกระแสสร้างกระแส
เนี่ยแหละ
ส่วนตัวปะเนี่ย
ทางนี้ก่อน
ตัวจุดประเด็น
แล้วรถคันนี้ทำไม
แกงแกงเลยนะ
พี่แกงกับพี่ดีกว่าเดี๋ยวเตี้ยกว่า โอเค
เหงื่อแตกแล้วเหงื่อแตกแล้วพี่แกงเหงื่อเนี่ย
สองสองหนุ่มแบบเฉียงเฉียงตัวเข้าหากันนิดนึง
อ่ามองตา
อ่ะอีหนุ่มดอกอ่ะอ่ะ
จะเอาให้ได้
เรียกวิวก่อน
เอาให้ได้เลย
คู่นี้ผมไม่ได้ผมต้องยืนทางนี้
อะไรนะ
คู่นี้ต้องไปกล้องพี่เมย์
มองตากันเบาๆมองตากันเบา
ไม่หมายถึงคู่นี้
แกงเกลียดอะไรน้องก็ลูก ไหลไหลชิดกันนิดนึงไหลข้างในเออโอเค แกงบิดหน้าคืนกลับมาโอเค
ๆเก่งอย่ายอมเก่งอย่ายอม
มา
อ๋อแกงเขาไม่ยอมนะ
สองคนสองคน
ขอหันทางนี้หน่อยครับ
อุ้ยไม่เดินอ่ะอุ้ย
ไม่ผมละลาย
เราจะถ่ายวุ้นวุ้นหลังวุ้น
โอเคดี หนึ่งสองสาม ขอเปิดตัวออกมาทั้งคู่เลยโอเคนิดหนึ่ง
มา เธอถ่ายเดี๋ยววิวให้หน่อย
หนึ่งสองสาม
ท้ายตรงไหนน้องวิว
ดีนะครับหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณครับ
ขนาดนี้
เผื่อเผื่อเผื่อ
นึกว่าถ่ายนักบอล
สนามบอลไม่โดนทางนี้เลย
ไปเถอะเรากลับไปนั่ง